สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับหมอซีเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันนะคะว่าข้อความพิเศษถึงคุณในวันนี้คืออะไร ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมดอาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไป ถ้าฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆ ช่องทางเลยทั้งการรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ท่านใดที่สนใจจะลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่ก็ แอดไลน์แอดเข้าไปจะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบนะคะ มาดูตัวตนของคุณกันก่อนว่าเป็นใครกันบ้าง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อืม เป็นช่วงที่กำลังใช้ความคิด กำลังคิดจะทำอะไรอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ วางแผนอะไรไหม มีอะไรที่จะทำหรือเปล่า นะคะ โอ้ มีของอาถรรพ์ด้วยอะไรอะ <laughs> อืม ขนาดใช้ไพ่ชุดนี้นะ ไม่ได้ใช้ไพ่ขลังนะ โอเค อืม เป็นคนมีครูดีนะคะวันนี้ เป็นคนที่มุ่งสู่การทำจิตให้บริสุทธิ์ สร้างกุศลคุณงามความดีมาเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่อดีตหรือภพชาติก่อนๆนะคะ โอเค แต่ทำไมมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของของอาถรรพ์นะ ไปมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ สิ่งมืดดำ คนมืดดำอะไรอย่างนี้ไหม อืม แล้วคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังดูเรื่องราวเหล่านี้อยู่หรือเปล่าว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวขอซีขอขยายแล้วกัน เพราะจริงๆพลังงานของคุณน่ะดีมากเลยนะคะ ไม่มีสมาธิ ขอดูขยายของอาถรรพ์หน่อยคืออะไร คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีสมาธิหรือเปล่า และรู้สึกว่ามัน คุณรู้สึกไม่มีสมาธิหรือรู้สึกว่ามัน ในการทำบางสิ่งบางอย่างของคุณน่ะ คุณรู้สึกมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรประมาณเนี้ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างอยู่เบื้องหลัง กับสถานการณ์ในตอนนี้ไหม คุณคิดว่ามีใครทำอะไรบางอย่างใส่คุณหรือเปล่า ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆพลังงานของคุณบริสุทธิ์มากเลยนะคะ และมีครูบาอาจารย์อยู่ประจำกับคุณเลยนะ ปซีขอขยายของอาถรรพ์นะ อืม ตัดขาดอะ ถามว่าเคยมีไหม เคยมีนะ เคยมีนะคะ <chuckles> แสดงว่าเคยโดน เคยมีเรื่องราวเหล่านี้ ของมืดของดำของอาถรรพ์ เจอคนเล่นเล่นของก็ได้นะ แต่มันตัดแล้วอะ แล้วคุณมีความรู้สึกระแวงหรือเปล่า อืม คุณเลือกทางที่ดี คุณไม่มีการไปเอาตัวเองไป เอ่อ ไม่เอาพลังงานไปแลกไปเล่นกับคนเหล่านี้กับสิ่งเหล่านี้ของมืดดำ ไม่มีการตอบโต้ ไม่เอาตัวเองลงไปเล่น แต่มันยังเป็นความรู้สึกที่หมอเซมองเห็นจากไพ่อะ เหมือนคุณยังมีความรู้สึก มันก็ไม่เชิงระแวงอะ แต่มันเป็นความคิด ว่าเนี่ยคุณเป็นพลังงานที่แบบเหมือนมี ตอนนี้เหมือนไม่มีสมาธิ เหมือนรู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นความรู้สึกเศร้าหมองหรือเปล่า เป็นความรู้สึกเพลียๆหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม มีอะไรอยู่เบื้องหลัง เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า อืม ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ ถึงจะมีก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะ เห็นไหม ถึงจะมีก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะพลังงานคุณมัน มันยกระดับ มันแยกชั้นแล้ว คุณเลือกทางที่ดี คุณเลือกทางแห่งแสงสว่าง คุณไม่เอาตัวเองไป ไปเชื่อมกับพลังงานที่มันมืดดำ มองออกไหมคะ การจะตัดพลังงานเหล่านี้ได้คือเราจะต้องเลือกเส้นทางใหม่ ก็คือเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้น นั่นแหละคือมันจะหลุดพลังงานมันจะแยกชั้นกัน ก็คือการยกระดับพลังงานตัวเองให้สูงมากขึ้น ทำความถี่ในการสั่นสะเทือนของเราให้สูงมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ยิ่งเขาทำ ยิ่งเขาส่งมาเล่นมาถูกไหมคะ ยิ่งเขามีความอาฆาตพยาบาท ความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉา ความ อะไรก็ตามแต่อะค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะทำให้พลังงานความถี่ในการสั่นสะเทือนของเขาต่ำลง ต่ำลง แล้วพลังงานของคุณถ้าคุณเฉย เพิกเฉย อโหสิกรรม ส่งแต่พลังงานที่ดีออกไป ไม่ไป ไม่ส่งจิตออกไปเชื่อมกับกระแสเหล่านี้ ดับทุกสภาวะของตัวเอง ความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณมันจะสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น มองออกไหมคะ มันจะหลุดออกจากกันเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ซึ่งวันนี้หมอซีรู้สึกว่าคุณหลุดออกมาแล้ว มีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกับคุณตลอดเวลาด้วย คุณเลือกเส้นทางนี้ ถึงคุณจะโดนหนักมาแค่ไหนคุณก็ไม่เอาตัวเองลงไปเสี่ยงไปเล่นกับตรงนั้น ปล่อยให้มัน ปล่อยให้เขาได้รับกรรมของเขาเองประมาณเนี้ย เห็นไหมคะ มัน มันหลุดแล้วนะคะ อาจจะเคยโดนจริงๆก็ได้นะวันเนี้ย แต่คุณแคล้วคลาดทุกครั้ง เพราะคุณมีครูครูบาอาจารย์ พลังงานของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะช่วยเหลือเราได้เราต้องเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาตัวลงไปเล่นกับเขาอะค่ะ เอาตัวลงไปเล่นกับพลังงานมืดดำเหล่านั้นอะ ท่านก็จะช่วยเหลือเราไม่ได้ อย่างเช่นส่งกลับคืนส่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย นั่นคือเอาตัวเองลงไปเล่นกับพลังงานเหล่านั้น แล้วก็คิดวกวนคิดซ้ำไปซ้ำมา ส่งจิตออกไป ไปถึงคนเหล่านั้นกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่ตลอด หรือระหวัดหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้มันไม่หลุดออกจากกันนะ วันนี้หมอซีรู้สึกว่าคุณน่ะตัดขาดพลังงานมันมันมันหลุดกันแล้วอะค่ะ ถามว่ามันมีไหมก็มีแต่ว่ามันไม่เข้าถึงตัวคุณ คุณมีเกราะป้องกันแบบแน่นหนามาก มีครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะเวลานี้ของคุณน่ะเป็นเงินเป็นทองมากๆเลยนะ มันเหมือนกับว่าช่องทางการเงินของคุณเปิดออก เขาเรียกว่าเข้าสู่เหมือนราชาโชคอะค่ะ เอ่อ เรื่องเงินเรื่องทรัพย์เรื่องชีวิตของคุณน่ะ มันกำลังเข้าสู่จุดที่มันแบบเท่าทวีคูณ ในตอนนี้ อะไรทำคุณไม่ได้ เห็นไหมคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จะมีตัวเลือกอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณเลือกในชีวิตของคุณ ผู้คนเหล่านี้ทำอะไรคุณไม่ได้ มีแต่จะดิ้นไปเอง เพราะทำอะไรคุณไม่ได้ คือที่เขาทำไม่ได้ก็เพราะพวกเขานั่นแหละที่ดึงตัวเองต่ำลงไป มันทำให้แบบ แยกชั้นกันแบบรวดเร็วแล้วก็ชัดเจน อืม ประมาณนี้นะคะโอเค อันนี้คือตัวตนของคุณเนาะ เอามาสิขอดูนะคะว่า แล้วข้อความถึงคุณในวันเนี้ย ข้อความเฉพาะถึงคุณคืออะไร คู่ยักษ์ สะพานบุญ <coughs> โอ้โฮ ถามว่ามันมีไหม มันมีค่ะ แล้วคนคนนี้พยายามที่จะ เอ่อ ตัดแข้งตัดขาคุณ คนที่เป็นประเด็นกับคุณ คู่กรณีของคุณ อยู่คนละฝั่งกับคุณ หันหลังให้กับคุณ เป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่ถามว่าคุณ คุณไม่ได้ไปให้ค่า พอคุณไม่ได้ไปให้ค่าอะค่ะ มันเหมือนสิ่งที่คุณเคยได้กระทำมา ของเก่าของเดิมของคุณน่ะ เหมือนทอดสะพานบุญให้คุณ มันเหมือนไปคนละเส้นทางแล้ว สะพานบุญของคุณเนี่ยทอดให้คุณเดิน ก้าวเข้าสู่จุดของการเป็นเศรษฐีแล้วนะ พลังงานของคุณนะคะ ส่วนพลังงานของคนที่เป็นคู่ยักษ์ที่แบบคิดจะทำอะไรคุณ คิดที่จะ อ่า ทำให้ชีวิตคุณพัง ตัดเส้นทางการเงินหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ คนเนี้ย มันไปคนละเส้นทาง ตอนนี้คุณเชื่อมกับสะพานบุญของคุณเรียบร้อยแล้ว สะพานบุญของคุณน่ะ มันทอดให้คุณเดินไปสู่ความเป็นเศรษฐี มันไปคนละเส้นทาง ความถี่ในการสั่นสะเทือนมัน มันแยกชั้นกัน นะคะ แล้วบางทีรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับการถ่ายทอดวิชาเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นเศรษฐีนี่แหละ คำว่าถ่ายทอดวิชาเนี่ย มันไม่ใช่ เอ่อ คำว่าถ่ายทอดวิชา บางทีมองว่ามันเป็นเส้นทางมากกว่า เส้นทางเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการเงินต่างๆ ซึ่งมันจะนำพาไปสู่ความเป็นเศรษฐีของคุณน่ะ คุณเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ยักษ์ของคุณเนี่ยมันจะมาปรากฏในพลังงานของคุณ ก็ให้เขาปรากฏไป เพราะมันไปคนละเส้นทางทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว อืม คุณเข้าสู่การสร้างสรรค์แล้วอะ ชีวิตของคุณมัน มันเหมือนมัน มัน มันผ่านการเคลียร์ชำระล้าง หรือบทเรียนกรรมตรงนั้นมาแล้ว มันเข้าสู่การสร้าง สวรรค์สรรสร้างแล้ว สำหรับชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานรวยก็มาอีก เอาจริงๆอาจจะต้องขอบคุณผู้คนเหล่านี้ก็ได้คู่ยักษ์ของคุณที่ทำให้คุณเหมือนได้เข้าใจบทเรียนของชีวิตและยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวเอง มาจากคู่ยักษ์ของคุณเนี่ยค่ะ เหมือนเขาเข้ามาเพื่อเป็นแรงผลักดันหรือว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของคุณนะ เพื่อให้คุณก้าวเข้าสู่จุดของความเป็นเศรษฐีและเห็นไหมคะ เนี่ยพลังงานรวยมาแล้ว มันเร่งปฏิกิริยาให้คุณเข้าสู่ความรวยและความเป็นเศรษฐีเร็วขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้มาจาก เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายนอกก็คือเป็นตัวบอกว่าพลังงานเราเป็นยังไงถูกไหม พอคุณยกระดับพลังงานตัวเองขึ้นไปสูงสูงสูงมากขึ้นจนเข้าสู่ความเต็ม ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย พอพลังงานคุณเข้าไปแตะตรงนั้นนะคะ ภายนอกก็จะเปลี่ยนตามพลังงานของคุณ โดยไม่ต้องรอโชคชะตาเวลาอีก สิบยี่สิบ ปี เนี่ยมันมาแล้ว พลังงานเศรษฐีกับพลังงานของรวยของคุณอะเหมือนมีการย่นระยะเวลาลงมา ย่นลงมาจากอะไร ย่นลงมาจากคู่ยักษ์ของคุณอะ ศัตรูคู่อริหรือ หรือคนที่ทำเล่นของใส่คุณ หรือทำอะไรไม่ดีใส่คุณ ทำอะไรลับหลังคุณ เอ่อ ใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใช้มนต์ดำมนต์คาถาอะไรต่างๆก็ตามแต่นะคะ ใส่คุณเนี่ย น่าคุณน่าจะเจอหนักเหมือนกัน แต่พอคุณไปเจอตรงนี้ที่มันหนักนะคะ มัน เอ่อ บทเรียนกรรมที่มันใหญ่ๆเนี่ย มันทำให้คุณยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดเลยนะคะ <laughs> ต้องขอบคุณเขา มันเลยทำให้ดวงเศรษฐีของคุณ ดวงรวยของคุณจริงๆ คุณก็มีดวงรวยดวงเศรษฐีแหละ แต่อาจจะแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นภพชาติหน้าก็ได้ แต่ตอนนี้มันย่นมาที่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่คือข้อความด่วนข้อความเฉพาะของคุณ เป็นสวรรค์สรรสร้าง เขาเป็นสะพานให้คุณได้สิ่งเหล่านี้ ต้องไปขอบคุณเขานะคะ <laughs> หมอซีมองเห็นแบบนี้ คุณเขาเรียกว่าสัมผัสพิเศษของคุณก็เปิดมากขึ้น จากคนคนนี้ค่ะ จากศัตรูคู่อริของคุณ ได้ทั้งสัมผัสพิเศษแล้วก็ความเป็นเศรษฐีและพลังงานรวย เลยคุณก้าวเข้าสู่จุดนี้แล้วนะคะ แต่จะได้หรือยังไม่ได้ อันนี้หมอซีไม่ทราบ แต่ว่ามันมาแล้ว สะพานมาแล้วไปสู่จุดนี้อะค่ะ อืม เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นเศรษฐีพลังงานรวย แต่มันจะมีการถ่ายทอดวิชาบางอย่าง อาจจะผ่านทางตาที่สามของคุณก็ได้ มาให้คุณนะคะ หรือการเป็นการถ่ายทอด เอ่อ สิ่งที่มันเคยเป็นของคุณ พลังงานดั้งเดิมของคุณ ภูมิปัญญาดั้งเดิม หรือ เอ่อ ของเก่าของเดิมของคุณน่ะ เป็นการถ่ายทอดให้คุณเนี่ยค่ะ หลังจากดูคลิปนี้แหละ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงิน ความเป็นเศรษฐี มีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาด้วย เหมือนคุณกำลังจะได้รับทุกอย่าง เหมือนถูกเร่งปฏิกิริยาจากคนเหล่านี้ กลุ่มคนเหล่านี้ ให้คุณยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือน และมารับทั้งหมด ซึ่งอาจจะไม่ได้รับในภพชาตินี้ แต่คุณจะได้รับในหลังจากดูคลิปนี้แหละ ชื่อเสียงเงินทอง การเป็นที่รู้จัก การเป็นที่ยอมรับ เหมือนเป็นพระอาทิตย์อะ คุณจะสว่างสุขใสเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ที่สุดของที่สุดในชีวิตของคุณเลยนะคะ และเซนส์สัมผัสก็เปิดชัดเจนมาก ชัดเจนมากขึ้นนะ อืม อันนี้คือข้อความด่วนข้อความเฉพาะของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่ารู้สึกไม่มีสมาธิช่วงนี้ หรือรู้สึกแบบเพลียเหนื่อยล้าอ่อนล้าอะไรเงี้ยหมอซีรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการ ascension นะคะ เป็นช่วงเวลาของการยกระดับ มันมีการปรับเปลี่ยน ในระหว่างที่คุณก้าวข้ามสะพาน ปาฏิหาริย์กับคุณ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่จะเกิดแบบไหนก็ต้องรอดูนะคะ มันเป็นสิ่งที่สวรรค์สรรสร้าง เป็นการจับวางให้คุณ ทั้งหมดเลยอะที่คุณจะได้รับ แต่บทที่คุณไปเรียนรู้มา หมอซีว่าน่าจะหนักเหมือนกัน เพราะมันเป็นการเร่งปฏิกิริยา ให้คุณเจอสิ่งเหล่านี้และยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวเองอะค่ะ คือเหมือนถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอคนคนนี้กลุ่มคนเหล่าเนี้ย คุณก็ไม่จริงจังในการปฏิบัติ หรือการยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือน อันเนี้ยแสดงว่าคุณมีภารกิจบางอย่างที่สำคัญ และก็เหมือนมันถูกย่นระยะเวลาลงมาเร่งด่วนเหมือนกัน ให้คุณรับทั้งหมดที่คุณควรจะได้รับ อืม ส่วนเขาจะทำอะไรนั่นก็ให้เขาทำไป ไม่มีทางที่จะทำอะไรคุณได้ อย่างที่บอกมันคนละชั้น มันคนละมิติพลังงานกันแล้วนะคะ นะคะ เขาก็เป็นเพียงตัวละครหนึ่งที่มาช่วยคุณเท่านั้นเอง อืม โอเค ข้อความถึงคุณอะไรอีก ข้อความด่วนพิเศษเฉพาะถึงคุณเนาะ อืม ช่วงนี้จะมีอะไรเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจแบบหลายสิ่งหลายอย่างเลย มีสติในการเลือกในการตัดสินใจนะคะ มันเป็นช่วงของทางแยกของคุณ อ๋อ โอเค อืม เสียอะไรไปเยอะเหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้ โอ้โห เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน บทเรียนหรืออะไรอะ ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นผู้ให้ผู้รับ การให้การรับที่ไม่สมดุล การ การยังไม่ได้รักตัวเอง ยังไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเอง ปกป้องตัวเองไม่เป็น หรือ เอ่อ ยังให้ตัวเองไม่ ไม่เต็ม แล้วไปช่วยเหลือคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย คุณไปผ่านบทเรียนนี้มาหรือเปล่า คำว่าคนอื่นนี่ก็คือแม้กระทั่งคนใกล้ชิด ด้วยความเป็นคนที่ใจดีนะคะ Queen of Cups ขึ้นมา ใจดีจนถูกเอาเปรียบ ใจดีจนบางทีก็ไม่รู้เท่าทันคน มันเลยทำให้คุณแบบเหมือนไปเจอ เหมือนไปดึงดูดเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิต เข้ามาดูดพลังงานของคุณ มาดูดพลังทรัพย์พลังเงินของคุณนั่นแหละ แทนที่คุณจะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานมันไม่เต็มอะ พลังงานมันรั่ว มันรั่วไหลไปจากคนเหล่านี้ที่เข้ามา แต่ก็อย่างที่หมอซีบอกแล้วแหละ ที่เราเปิดไพ่ยานโลกเมื่อกี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เรียนรู้ยกระดับตัวเอง เข้าใจบทเรียนของการให้การรับ บทเรียนของ การรักตัวเองอย่างแท้จริง ปกป้องตัวเองอย่างแท้จริง ให้ตัวเองให้ได้เต็มก่อน ก่อนจะไปช่วยเหลือคนอื่น คุณได้เข้าใจตรงนี้ค่ะ อืม ใจดีได้แต่จะต้องไม่เบียดเบียน และให้ใครมาเอาเปรียบตัวเองเนี่ย คุณได้เรียนรู้ตรงนี้ เพราะบทเหล่านี้ทำให้คุณแบบ เสียอะไรไปเยอะเหมือนกัน แฮงแมน ตอนนี้เข้าใจแล้ว แจ่มแจ้งแล้ว นะคะ คุณเคลียร์ได้แล้ว หรือคุณกำลังจะเคลียร์ได้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วหมอซีรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับบางอย่าง อย่างที่บอกนั่นแหละ ตัวสิบเหรียญเนี่ยมันเป็นของคุณ จริงๆพลังงานของคุณไม่จำเป็นต้องมีใครนะคะ เอ่อ เก้าถ้วยสิบ เก้าเหรียญ สิบเหรียญขึ้นมาเลย <laughs> เป็นพลังงานแบบโสดสวยและรวยมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ นะคะ คือถ้าเป็นโสดอะจะดีกว่า คือถ้าจะมีใครก็อย่าเอาเข้ามาในลักษณะของคู่แบบผูกมัดกันอะ คุณจะแบบปังมากเลยนะคะ อืม ประมาณเนี้ย เหมือนแบบ เป็นดวงคนที่เหมือนต้องอยู่คนเดียวอะถึงจะปัง <chuckles> ในเรื่องของเงิน ซึ่งพลังงานของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นเศรษฐีและพลังงานรวย ไม่ได้บอกว่าไม่ให้คบใครนะคะ พลังงานวันนี้ แต่ว่า ถ้าคุณไม่ได้แบบจริงจังแบบเอาใครมาเป็น มา มา มาผูกมัดกันว่าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่เดินข้างๆกันน่ะ ในลักษณะอย่างนั้นน่ะจะปังมากกว่า แต่ถ้าเอามาแบบผูกมัดกันน่ะ จะไม่ปังเท่ากับการแบบ โดดๆอะ น่าจะเข้าใจที่หมอซีเนาะบอกเนาะ เพราะเวลาผูกมัดกันก็จะมีใช้เงินร่วมกันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เก็บเงินร่วมกัน ไม่ ไม่ อย่างนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยปัง พลังงานของคุณ คุณต้อง เก็บคนเดียว เงินของเดียว คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย อืม คุณกำลังจะได้รับนะคะเนี่ย หนึ่งถ้วยกับสิบเหรียญ เก้าเหรียญ คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นเศรษฐีนีเลยนะคะ อันนี้คือข้อความ <chuckles> ข้อความถึงคุณ เฉพาะถึงคุณวันนี้เหมือนคุณถูกเร่งปฏิกิริยา ทั้งที่คุณอาจจะยังไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะยืดไปเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ หรืออาจจะไม่ได้พบชาตินี้ แต่เหมือนมันถูกดึงมาให้คุณ ให้คุณยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนขึ้นไป เพราะถ้าไปตามโชคชะตาคุณอาจจะไม่ได้ แต่ครูครูบาอาจารย์ผลักให้คุณเจอบททดสอบ เจอคนที่ toxic เจอคนที่แบบเลวร้ายอะ มืดดำเข้ามา แล้วทำให้คุณต้องเร่งตัวเอง แล้วก็ยกระดับพลังงานตัวเองขึ้นไป ฝึกจิต ฝึกฝนตัวเองขึ้นไป นั่นแหละ มันก็ถึงแก่เวลาที่คุณจะได้รับแหละ เพราะว่าตอนนี้คือพลังงานของคุณแบบมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวย พลังงานเราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ถูกไหมคะ ถ้าเรายังมีแต่ความขาดความอยาก ความอยากเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งเหล่านั้นเข้ามาเนาะ โอเคนะคะ วันนี้คือต้อนรับพลังงานเศรษฐีเลยนะคะ วันนี้ก็หมอซีก็ไปแล้วนะคะ เจอกันในระดับถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ